โอ้พระอาทิตย์จะตกยอดแล้วโมงและคลายสวย เราจะ
อันนี้ไม่สวยนะ นี่เพิ่ง4:30เอง 4:30ซื้อยาปูอีกหน่อย
กลับบ้านแล้วเนี่ย
น้องเข้าไปก่อน
ฮัลโหล ครับ
น้องมานั่งในเครื่องกลับ
อ๋อครับ
800คน ครับ ราคา1,200นะเขาจะบอก
สวัสดีครับ วันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดานะครับ ได้พามาเที่ยวชมจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ชมวิวดูนกเงือก ที่คลอง 11 หมู่ 5 ตำบลตลักเพชร อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับ พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอเกาะช้าง ตั้งอยู่ในเขตของตำบลสลักเพชร หมู่ 5 คลอง 11 นะครับ มีทั้ง จุดชมวิวที่สวยงาม มีทั้งกางเต็นท์คอยชมนกเงือก ไฮไลท์ที่นี่ก็คือนกเงือกครับผม เรารอคอยชมนกเงือกกัน นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นละ ขออีกพักนึงนกเงือกกำลังจะเดินทางมาแล้วครับว2ว8ไปละ
โอเคนะครับครับมีอะไรไม่เหลือครับ เอาไปป่ายาง เดี๋ยวจ้องไว้ให้นกอ่ะ
นี่คือวิว พระอาทิตย์ตกดิน ที่ผานกเงือก คลอง11บ้านสลักเพชร สวยงามครับสวยงาม สวยงามมากๆเลยครับ นี่ดูสิครับ ยามเย็นที่ ผานกเงือก คลอง 11บ้านสลักเพชรสวยมากนะครับวิวดูเลย เรามาวันนี้เราไม่เจอนกเงือกเลยแต่เรายังไม่ขาดทุนเราเจอวิวเนี่ย ดูสินี่ วันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวเลยพามาชมผานกเงือก ที่บ้านสลักเพชรคลอง 11ถึงเราไม่เจอนกแต่เราก็ยังเจอวิวนะครับสวยมากๆเลย ตรงนี้ก็จะจัดให้เป็นสถานที่กางเต็นท์นอนชมวิวดูนกเงือก สวยจริงๆเลยพี่น้องเอ้ย
ปวดร้องดังเลย
ดูสิเนี่ยได้ยินเสียงนกเงือกโกกากโกกากโกกาก แต่ไม่บินมาหากล้องเลยกล้องก็ยืนรองแต่ บ่าย 3 โมงจนป่านนี้นะเนี่ย ไม่มาหาเลย
เขินกล้อง
รู้ว่ารายการเกาะช้างพาเที่ยวมาจะมาถ่ายทำไม่มาเลย ชีวิต
ดูดิป๊อปดูดิ
เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
ร้านใหญ่
มาเอาไม้ลง
มาทำไมเนี่ย
แต่เมื่อคืนผมก็ วิทนิดหน่อยๆปิ้งย่าง
สำหรับทริปนี้ก็ขอจบทริปแค่นี้นะครับ วันนี้เราไม่สามารถเจอนกเงือกครับเพราะว่า ไม่ได้แบกดวงมาแบกแค่โชค วันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดาขอจบทริปไปแค่นี้นะครับ วันนี้พามาชม ผานกเงือก ที่บ้านสลักเพชรคลอง 11 หมู่ 5 วันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดาขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
กินเที่ยง